สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพวันที่ 23 เนี้ยค่ะ มีการสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้น
ครับ
จริงๆ หนูเคยเห็นประโยคนึงที่พี่สาเคยพูดไว้ว่าแบบเอ้ยจริง
อืม อืม
ๆ กฎหมายบ้านเราเนี่ยพร้อมแล้ว แล้วก็คนในประเทศเนี่ยก็คือหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอกฎหมายนี้มานานแล้ว
อืม
แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องเตรียมความพร้อมเพิ่มกันสักนิดนึงก็คือในเรื่องของเจ้าหน้าที่
อืม อืม มีหลายคนอ่ะพูดมานานแล้วบอกว่าหลายประเทศอ่ะกฎหมายพร้อมประชาชนอ่ะไม่พร้อมประเทศไทยเนี่ยสังคมอ่ะพร้อมมานานแล้วแต่กฎหมายอย่างเดียวมันเป็นแค่กระดาษจริงๆแล้วคนที่ปฏิบัติตามกฎหมายต่างหากก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องปฏิบัติตามสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยครับเราคงต้องเตรียมความพร้อมไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของหลักเกณฑ์ตามกระดาษต้องมาเข้าใจเรื่องทัศนคติต่างๆด้วย เพราะว่าในระเบียบจริงๆแล้วเวลาจะจดทะเบียนเนี่ยเราจะต้องถูกถามคำถามบางอย่างอย่างเช่นว่าเคยแต่งงานไหมใครเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องเซนซิทีฟที่ทางเจ้าที่ก็ต้องเข้าใจผมเชื่อว่าเราก็ต้องเคารพในสิทธิของแต่ละคนให้ชัดเจน
พี่สาพูดแบบนี้แปลว่า ถ้าสมมติเป็นชายหญิงกับเพศทางเลือก
อืม
แปลว่าเราอาจจะมีข้อกฎหมายบางอย่าง การถามคำถามบางอย่างของเจ้าหน้าที่ที่แตกต่างกันไหมคะ
ใช่ ไม่ต้องไปถามเรื่องรสนิยมละแต่ว่าเป็นการยอมรับมากกว่าว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่สมรสไม่ได้มีใครเป็นเพศชายเพศหญิงอะไรต่างๆแล้วแต่เราจะมาเป็นชีวิตคู่มาจดทะเบียนร่วมกันอันนี้ผมคิดว่านี่คือหัวใจครับ
อืม